พี่เวคืนไปที่พี่บอล บอลโยนข้ามมาให้ที่พี่ฮิเลอร์ ฮิเลอร์ออกไป ยัดไปที่พี่เวพี่เว turn มองแล้วให้ที่พี่เจนพี่เจนโยนข้ามไปลูกนี้ให้มาเซอร์ทันไหม มาเซอร์ทันไหมมันยังทันอยู่ หลอกจะเปิดตัดเข้ามาด้านในแล้วซ้ายลูกโอ้โหพี่เจน มันบิดเยอะเกินไปครับโอ้โห โอ้พี่เวฉกไปแล้วพี่เวฉกไปแล้วลากขึ้นมาลากขึ้นมา ลากขึ้นมารอเพื่อนเติมรอเพื่อนเติมให้ที่พี่ฮิเลอร์ ฮิเลอร์ให้ที่พี่เวไม่ตรง แต่ปั๊มบอลตรงนี้ยังเข้าทางพี่เวอยู่ พี่เวปั่นด้วยโอ้เรียบร้อยครับเสาหนึ่งเลยโอ้ SGB นำไปแล้วครับ1-0จากพี่เว เก็บได้ลากจี้เข้าไป ยังติดอยู่ ให้ไปที่มาเซอร์มาเซอร์ยังทัน มาเซอร์ยังทัน ยิงไกลลูกนี้โอ้โหติดเกม ยิงมันนะครับวันนี้โอ้โหประตูเป็นพี่เกมยังไงยิงมันยิงเต็มที่ได้เลยครับ
แล้วตอนเนี้ย
อ่ะเนี่ย1-0แล้ว วีนำ วีนำแล้ว พี่จะหลับว่ะ
ยังได้อยู่ เฮ้ยอย่าให้มันไล่มาอย่างนี้ ได้อยู่เฮ้ยยังไม่พ้นขีดอันตราย จะย้ำมาพี่บอลจังหวะเดียวเรียบ ยังไม่เข้า
เขาลุ้นบอล ไทยU16พี่
มาเธอสวนกลับ
1-1พี่
จะดวล1-1 30 นาที เอาหรอก เอา แล้วจิ้มมาโค้งเข้ามุมลูคัสนะครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน
หมดเวลาครับ VR ชนะ 1-0
1-0